จัดมาให้กันอีกหนึ่งคันแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครที่หารถมือสองถูกๆสภาพดีที่สำคัญนะคะไมล์หลักหมื่นกว่าๆเนี่ยคุณพี่จัดคันนี้ได้เลยค่ะ วีออส 1.5 Entry ปี 2020 ตัว Gen 3 คันนี้คุณพี่ผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นใครหาอยู่นะคะห้ามพลาดคลิปนี้เลย เดี๋ยวจะพาไปดูรายละเอียดตัวรถพร้อมเช็คทุกๆอย่างนะคะ ประวัติรถเช็คได้ไหมรถมาจากไหนนะคุณพี่ไปดูกันต่อในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็อัปเดตรถกันนะที่น่าใช้มากๆเลย เพิ่งเข้ามาไม่นานนะคะสำหรับคันนี้คุณพี่ ใครที่หารถผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทออกคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเพิ่ม ไม่ต้องใช้เงินดาวน์จัดมาได้เลยค่ะมิกกี้คัดมาให้แล้วนะสำหรับคันข้างหน้าพี่ๆ เรามาอยู่กันกับตัว วีออส นะคะ รุ่น 1.5 Entry ได้ปี 2020 เลยนะคะคุณพี่ และยังไม่พอไมล์ของเขาเนี่ยอยู่ที่หลักหมื่นเท่านั้นคันนี้นะ ถือว่าหายากมากเลยนะสำหรับรถหน่วยงานที่เช็คประวัติได้ง่ายนะคะ แถมยังผ่อนถูกอีกต่างหาก แล้วก็ไมล์น้อย วิ่งใช้งานไม่เยอะนะคุณพี่คันนี้จัดได้เลยค่ะ ใครหาอยู่นะคะ เพชรยนต์เสิร์ฟให้เลยคุณพี่คัดแต่รถสวยๆมาให้ แต่เมื่อกี้เอาคันนี้มาถ่ายให้พี่ๆดู เพราะว่าต้องโดนใจพี่ๆหลายๆท่านแน่เลยนะคะ ที่หารถที่เข้าสเปคผ่อน 6,000 แล้วก็ไมล์น้อยอยู่นะ จัดมาเลยค่ะคุณพี่ มาดูกันสีตัวรถเนี่ย อันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินเลยนะ สีบรอนซ์เงินเขาก็จะมีข้อดีของเขานะคะ เป็นรถที่ดูแลง่าย ไม่ดูแลยุ่งยาก ไม่ต้องถนอมสีมันมากนะคุณพี่ เพราะว่ารอยขนแมวก็เห็นไม่ชัดนะคะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยประหยัดค่าคาแคร์ไปได้เยอะเนาะ ไม่ต้องดูแลยุ่งยากเหมือนสีดำสีขาว และสีตัวรถคุณพี่ดูแค่ฝากระโปรง สีบางสีเดิมเลยนะคะ ไม่มีการสาดสีเคาะสีมาใหม่แน่นอนนะ ตัวนี้ไม่มีรอยผิวเปลือกส้มเลยเนาะ ถ้าเป็นปกติเลยรถเกรด A ของเรานะคะ ก็ต้องนั่นแหละ เช็คประวัติรถได้ สีตัวรถโครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยนะคุณพี่ ดูอย่างเช่นไฟหน้ามาดูกันต่อเลย คุณพี่ไฟหน้าเนี่ยได้เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ โคมใหญ่ๆเลยขับตอนกลางคืนนี่คือสบายตามากนะ ตัวนี้เนี่ยไฟเดิมไม่มีถอดมานะคะ กันชนหน้าก็สภาพสมบูรณ์มาก อันนี้ก็คือบอกเลยว่าเป็นเวอร์ชั่นที่มันพร้อมใช้งานและเรียบร้อย เหลือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวเนาะ เพื่ออยากหารถที่มันซื้อสดอยู่นะคุณพี่ 359,000 บาทนะคะ ได้คันนี้ไปเลยคุณพี่ หรือจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 6,200 นะ ใครหาอยู่บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ แต่ต้องรีบหน่อยนะ รถสเปคแบบนี้อยู่ค่อนข้างจะไม่นานนะคะพี่ๆ ตัว Entry เนี่ยยังได้เป็นล้อกระทะอยู่นะ ตัวนี้คุณพี่ แต่ว่าแม็กเขาแล้วก็ตัวยางเนี่ยยางได้เป็นยางกู๊ดเยียร์ ยางปีใหม่ใช้ไปได้อีกยาวเลยนะ กันชนดูสภาพไม่มีรอยไปเบียดขอบฟุตบาทมาช่องไฟก็คือแนบสนิทเสมอกันกับตัวซุ้มล้อสีตัวถังเลยนะ ยังไม่พอกระจกมองข้างถ้าเป็นตัวปี 2020 รุ่น Entry เนี่ยเขามีไฟเลี้ยวให้ละในตัวนะคะ แล้วก็มือจับเนี่ยเปิดปิดปลดล็อกกับกุญแจนะได้2ฝั่งเลยคุณพี่ และภายในคันนี้เนี่ยได้เป็นสี เขาเรียกลายกราฟิกเนาะสีดำตัดกับตัวรังผึ้งที่เป็นสีส้มแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังได้ไปในเรื่องของความสะอาดแล้วก็ภายในเนี่ยกริบมากๆ เป็นรถไม่โทรมนะคะ เป็นรถใช้ในหน่วยงาน เช็คประวัติศูนย์ได้เลย เช็คได้ง่ายมากๆนะคุณพี่ และยิ่งพวกเรื่องน็อตเดิมโครงสร้างเดิมหรือเปล่านะคะ อันนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนคุณพี่ครบจบเลยที่เพชรยนต์นะคัดเกรด A มาให้นะคะ นี่เลย ตัวเล่มมีเอกสารครบนะคะ รถไม่ช้ำประวัติดี สภาพเครื่องยนต์คือแน่น ๆ เลยคุณพี่ยางรองแท่นเครื่องอะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาเลยนะ หาอยู่นะคะ 359,000 บาทนะ หรือจะผ่อนอยู่ประมาณ 7 ปีอะผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาทคุณพี่ rate นี้นะคุณพี่จัดเต็มได้เลยนะคะมาดูกันเนี่ย พวกเม็ดอาร์คสีตัวรถอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม อยู่ตัวคีบ robot โรงงานอะไรอย่างเงี้ย อยู่ครบเลยนะคะ เช็คประวัติได้ง่ายเนาะดูแลไม่จุกจิกด้วย วีออสเนี่ยเขาขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่เครื่องทน และขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะคุณพี่ ก็ทำให้เวลาขับขี่ในเมืองหรือจะนอกเมืองเงี้ยก็ได้สบายๆเลย หาที่จอดรถง่ายนะคะ องศาเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นได้รอบคันเลยคันนี้ดูแลเรื่องฟิล์มให้ช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ยจัดให้หมดเลยนะคุณพี่ใครสนใจจัดป้ายทะเบียนนี้นะคะ 9กไก่สเสือ 7907 นะคุณพี่ มาดูภายในกันต่อภายนอกเนี่ยก็ประมาณนึงแล้วนะ ภายในของเขาคุณพี่เบาะคนขับ เบาะปีกข้างไม่ล้มฟองน้ำฟูๆตึงๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยข้อดีของตัวเบาะผ้าเขาเป็นเบาะที่ไม่อมความร้อนนะคุณพี่อาจจะต้องดูแลเรื่องความสะอาดนิดนึงนะคะ แต่เราซักฟอกไปให้ใหม่คุณพี่ไม่ได้เบาะที่มันโทรมๆแน่นอนเนาะอันนี้ก็รับประกันให้แล้วเนี่ยตัวปี 2020 ขึ้นถ้าเป็นตัว Entry นะคะ หรือเป็นตัว J ก่อนๆเขาไม่ได้กระจกมองข้างพับไฟฟ้าไปนะ อันนี้ปรับและพับไฟฟ้าได้เลยนะคะกุญแจไขเรียบร้อยพวงมาลัย3ก้านยูรีเทนเห็นไหมริ้วรอยแทบจะไม่มีเลยนะคุณพี่ แล้วมาดูกัน เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ฟังเสียงเครื่องยนต์พร้อมกับพาไปดูหน้าห้องเครื่องนะคะ นี่เลยจัดมาเลย มาดูกันเลขไมล์คันนี้ ดูแล้วคุณพี่จะว้าวแน่นอนไมล์น้อยมากนะคะไมล์88,000 กิโลเท่านั้น นี่เลยนะคะ ตั้งแต่เข้ามาใหม่ไม่มีกอไมล์แน่นอน เพราะว่าเรามีสคบคุ้มครองนะคุณพี่ระบุรายละเอียดตัวรถหมด ดูรถมือสองต้องดูนะเขามีสคบให้ดูไหมนะคะ เอกสารมีครบไหมสภาพตัวรถเป็นยังไง และให้พี่ๆอุ่นใจไปมากกว่านั้น เรามีเจ้าหน้าที่ตรวจรถเนี่ยจากบริษัทตรวจรถชั้นนำเลย มาตรวจรถให้ด้วยนะคุณพี่นี่ แอร์นะคะ ตั้งเป็นแบบมือปรับ manual เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดเนาะคันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะ เติมได้แต่ E 20 9195 เติมได้หมดเลยนะพี่ๆ มาดูห้องเครื่องขนาดสตาร์ทรถกันค่ะ ว่าจะสภาพเป็นยังไงนะ บอกเลยคันนี้ใครหาอยู่นะเบาๆผ่อนถูกๆ นี่เลยตอบโจทย์แน่นอน หน้าห้องเครื่องก็คือล้างให้แล้วเรียบร้อยนะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ 16-17 โลลิตรเลยนะพี่ๆ ไปได้ถึง 18 โลลิตรเลยนะคะ เนี่ย น็อตเดิมๆไม่มีขยับเลยนะ ตัวหม้อพักน้ำหรือว่าพวกของเหลวอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในเกณฑ์ปกติเลยนะคะ ไม่มีเครื่องดันฝาโกงน็อตเดิม ไม่มีขยับรอบคันเลยคุณพี่เนี่ยดูฝากระโปรง มีตาปั๊มโลโก้อยู่ครบนะคะ ใครสนใจจัดมาได้เลยค่ะ เบอร์ด้านล่างมิกกี้ขึ้นไว้ให้แล้วนะ ผ่อนอยู่เดือนละ 6,000 กว่าบาท อันนี้ขอรายได้นะคะคุณพี่ อยู่ที่ 15,000ขึ้นไป ออกคนเดียวได้จบ ไม่ต้องใช้คนค้ำเพิ่มเลยเนาะ รับรถได้ภายในวันถ้าเอกสารครบนะ อนุมัติภายใน 3 วันได้เลย มีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้าน มีจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน แต่ณเดือนนี้นะคุณพี่ อยากได้เรทดอกเบี้ยพิเศษถึงวันที่ 31 นี้อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ รีบได้เลยคุณพี่ ดอกเบี้ยสูงสุดเนี่ยจริงๆมันอยู่ 4 ปลายเลย อันนี้พี่ได้ไปอยู่ 3.99 เท่านั้นนะคะ 7 ปีคุณพี่พนักงานประจำมีเครดิตไม่มีเครดิตมาลองคุยรายละเอียดกันนะคะ ใครสนใจคันนี้ติดต่อมิกกี้ได้เลยนะ ก่อนรถจะไม่อยู่ไมล์น้อย เช็คประวัติได้ง่ายนะคุณพี่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาและสภาพดีแบบนี้จัดกับมิกกี้เพชรยนต์ที่นี่ได้เลยค่ะใครสนใจนะ ติดต่อมาได้เนาะคันนี้เดี๋ยวมิกกี้เอามาฝากอีกเรื่อยๆแน่นอน แต่สเปคแบบนี้นะคะค่อนข้างจะหายากนะคุณพี่ก็ต้องทำใจนิดนึง แต่ถ้าคันนี้คือคันที่ใช่จัดมาได้เลยค่ะ